ครับสวัสดีนะครับพบกับผมมิลเลอร์จาวุฒนะครับ มาครับกินปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเหมือนกันครับ มื้อนี้ได้ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าผักเต็มถาดเลยครับมีนี่ผมนะสตอเผาครับนี่สตอเผาผมบอกเลยว่ามันสุดยอดมากความเหม็นนะครับนะ ที่จริงอะผมซื้อ เล่นซื้อจาวุฒนะครับนะซื้อจริงๆคือสลาคุณวุฒินะครับเพราะว่ามีผ้าพันคอ <laughs> มาครับกินข้าวนำกันครับ ผ้าพันคอเพิ่นส่งมาให้ จากอีสานมาเปิดเบิ่งมันก็เป็นผ้านิ่มดีนะ มันนิ่มดีมันบ่แข็ง ก็เลย เช็ดปากก็ได้เช็ดมือก็ได้เข้าไป ลืมบีบน้ำมะนาวใส่ ต้มน้ำปลาร้าเสร็จ พริกผงโหยบีบน้ำมะนาวใส่เสร็จเรียบร้อยครับขนมเส้นก็มีได้มื้อนี้ มีขนมเส้นผักก็มี หลายอย่างหลายแนว มาได้ครับกินข้าวนำกัน ข้าวเช้าวันหยุดที่จริงมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะเป็นวันซอยจุแห่งชาติ แต่งดไปซะก่อน มาได้ครับกินข้าวนำกันบ้าน ปลาดุกน้อยนะครับหมู่นำมาฝากคือ สตอเผา กินนี่บ่ต้องห่วงเลยสตอเผา สุดยอดความเหม็น มันก็มีประโยชน์ต่อเห็นปะ แซ่บขนาดนั้น กินข้าวเสร็จตบท้ายด้วยขนมเส้นจักหน่อย สุดยอด บอกเลยคำเดียวว่าแซ่บ สองคำก็ได้แซ่บมาก สตอเผา จิ้มกับกะปิเผานี่อ๋อ แซ่บ เข้าท่า เดี๋ยว แตงอย่างนี้ ไป น้ำมันก็ได้ ตกใจเครื่องปั้นน้ำเพิ่นดังคักอีหลี ภาคใต้นี้นิยมใส่น้ำบ่อนะบ่นิยมใส่น้ำประปานะ เพราะว่ามันมาเป็นมาแต่โบราณแล้วนะทุกบ้านต้องมีบ่อน้ำบ่อน้ำนี่คือบ่อน้ำ บาดาลนะครับ เจาะน้ำบาดาลแต่บ่ใส่คันโยกแต่ใส่ปั๊มนะ บ้านผมนี่ก็คือกันนะครับ ที่จริงน้ำประปามี แต่เพิ่นบ่นิยมใส่คนใต้ เพิ่นนิยมเจาะบ่อ ใส่เอง มีแต่สมัยโบราณแล้ว ยิ่งไปสามจังหวัด เจาะบ่อบาดาลไว้ในบ้านก็มีบางคน เจาะบ่อน้ำไว้ในบ้านก็มี ดอกหูเนี่ย เสียง เครื่องดูดน้ำเพิ่น โอ้เผ็ดสัตว์พริกหน่วยเมื่อกี้ เสียงเงียบแล้ว ใส่ขนมเส้นจังหน่อยกัน มันยังครบสูตรเต็มระบบสันว่าเพิ่นว่า จ่าชาติทุ่งกุลาเพิ่นว่า เต็มระบบ เผ็ดแต่ว่าพริกเมื่อกี้ นึกว่าเฒ่าแล้ว น้องคนนึงบอกว่า ผู้เฒ่าแล้วกินเผ็ดบ่ได้ครับว่า แม่นอยู่มั้ง <laughs> กินถึง ลองกินเบิ่งนะครับเด้อสตอธรรมดานี่แหละ เอาไปเผาไฟ รับรอง กินนี่วะ สุดยอด แซ่บ ยอดผักเม็ก อันนี้ก็มักคือกัน หอมดี สุดยอด โอเคนะครับ คลิปนี้เราจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเมนต์ ขอบคุณกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ